สวัสดีครับ ผม Doctor Sakamoto ครับ วันนี้ผมจะอธิบายเรื่องการใช้เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรคเบาหวานนะครับ โรคเบาหวานมีชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สองครับ โรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งเกิดจากสาเหตุบางอย่างที่ทำให้ตับอ่อนถูกทำลาย จึงไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ครับ และโรคเบาหวานชนิดที่สองเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ร่างกายผลิตอินซูลินได้น้อยเกินไป หรือเกิดภาวะดื้ออินซูลินครับ สำหรับการรักษาโรคเบาหวานแบบทั่วไปนั้น เราจะวินิจฉัยจากผลการตรวจเลือด เพื่อหาค่าน้ำตาลในเลือดขนาดท้องว่าง และค่าน้ำตาลสะสมในเลือดครับ ถ้าค่าเหล่านี้มันสูง ก็จะแนะนำให้ทำโภชนะบำบัด และการบำบัดด้วยกายบริหารครับ ถ้าทำแล้วค่าน้ำตาลในเลือดก็ยังสูงอยู่ดี ค่าฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี ไม่ยอมลด ก็จะต้องให้ทานยาเพื่อรักษาครับ แต่ว่าถ้ารับยาแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ทั้งค่าน้ำตาลในเลือด และค่าฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี ยังสูงอยู่ ก็จะต้องเข้ารับการฉีดอินซูลินครับ ถ้าสามารถควบคุมโรคเบาหวานได้ด้วยการทานยาหรือฉีดอินซูลิน ก็ไม่ต้องกังวลกับอาการแทรกซ้อนเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าทานยาแล้วฉีดอินซูลินก็แล้ว แต่ค่าฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี และค่าน้ำตาลในเลือดยังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะเกิดอาการแทรกซ้อนในโรคเบาหวานได้ครับ อาการแทรกซ้อนอย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งจะสูงขึ้นครับ อาการอื่นๆก็เช่นโรคเบาหวานเข้าไปในกระแสเลือดแล้วขึ้นไปที่จอประสาทตา แล้วทำลายพังผืดจอประสาทตา ทำให้สมรรถภาพการมองเห็นเสื่อมถอย และทำให้เส้นเลือดตามแขนขาอ่อนแรงลง ทำให้เกิดอาการชา แล้วก็ทำให้สร้างภูมิคุ้มกันได้ยาก จึงเป็นหวัดง่าย หรือติดโรค ไม่สบายได้ง่ายครับ การรักษาเบาหวานแบบทั่วไป สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ กินยาก็แล้ว ฉีดอินซูลินก็แล้ว ค่าน้ำตาลในเลือดก็ไม่ยอมลดลง ฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี ก็ไม่ยอมลดลง สำหรับท่านที่ค่าเหล่านี้ไม่ยอมลดลงเป็นเวลานาน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ก็จะมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ ดังนั้นเราเลยใช้เวชศาสตร์ฟื้นฟูเข้ามาช่วยในการรักษาเพื่อให้ค่าน้ำตาลในเลือดและฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี นั้นลดลงตาม step ที่หนึ่งและสองครับ เมื่อค่าต่างๆลดลงเราก็สามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ด้วยครับ ผมจะขอพูดเรื่องประสิทธิภาพการรักษาโรคเบาหวานด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ ก่อนอื่นอย่างที่เราทราบกันว่าโรคเบาหวานนั้นมีชนิดที่หนึ่งและสอง สำหรับการใช้สเต็มเซลล์เข้ารักษาจะใช้ได้กับการรักษาโรคเบาหวานชนิดที่สองเท่านั้นครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถรักษาโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งได้ครับ เกี่ยวกับการรักษาโรคเบาหวานด้วยสเต็มเซลล์นะครับ เราจะฉีดสเต็มเซลล์ที่เพาะเพิ่มจำนวนมาใส่เข้าไปในเส้นเลือดเพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูสมรรถภาพของตับอ่อนเพื่อเพิ่มจำนวนการสร้างอินซูลินครับ นอกจากนี้สเต็มเซลล์จะไหลหมุนเวียนไปทั่วร่างกายช่วยซ่อมแซมเส้นเลือดทำให้สามารถดูดซึมอินซูลินได้ดีขึ้นอีกด้วยครับ การที่ค่าน้ำตาลในเลือดและฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี ไม่ลดลง ทั้งๆที่ทานยาและฉีดอินซูลินแล้ว หากใช้การรักษาด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟู เราสามารถทำให้ค่าเหล่านี้ลดลงได้ครับ ต่อไปเกี่ยวกับจำนวนครั้งที่เราจะฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปเพื่อรักษาโรคเบาหวานนะครับ แน่นอนว่ามีเคสที่ฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปแค่ครั้งเดียว ก็สามารถซ่อมแซมฟื้นฟูตับอ่อนและเส้นเลือดได้เลย แต่ว่าสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานมานานมากแล้ว คลินิกของเราจะแนะนำให้ฉีดมากกว่า สาม ครั้งครับ ในเรื่องผลสำเร็จของการรักษาโรคเบาหวานด้วยสเต็มเซลล์นั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคลครับ มีทั้งเคสที่ค่าน้ำตาลในเลือดลดลง หลังจากที่ฉีดเข้าไปเพียงเดือนเดียว และแน่นอนว่ามีเคสที่ฉีดไป สาม ครั้งแล้ว ต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีกว่าจะเห็นผลครับ ในเคสเหล่านี้มีหลายเคสที่ฉีดอินซูลินต่อเนื่องกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เมื่อฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป สาม ครั้งใช้เวลา หนึ่ง ปี ในที่สุดค่าน้ำตาลในเลือดก็ลดลงจาก สองร้อย เหลือเพียงแค่เลข สอง หลักเท่านั้นครับ และค่าฮีโมโกลบิน เอ หนึ่ง ซี ก็ลดลงมาก จนไม่ต้องฉีดอินซูลินแล้ว สามารถรับยาไปทานเพื่อควบคุมก็พอครับ อย่างที่กล่าวไปนะครับ การรักษาโรคเบาหวานด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูนั้น สำหรับคนที่พยายามกินยาหรือฉีดอินซูลิน รักษาด้วยแบบเก่าแล้วไม่หาย และทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนได้ ผมแนะนำให้รักษาด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูครับ สำหรับข้อเสียของเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ อย่างแรกก็คือผลการรักษาไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับตัวบุคคล ดังนั้นถึงจะฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปแล้ว ก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าถ้าฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป สาม ครั้ง มีสถิติว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้พอใจกับผลการรักษาครับ ข้อเสียอีกอย่างก็คือการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไปรักษานั้นมีราคาแพงมากครับ การฉีด หนึ่ง ครั้งประมาณ สอง ล้านเยนครับ ถ้าต้องฉีดมากกว่า สาม ครั้งต้องใช้เงินมากกว่า หก ล้านเยนครับ จุดนี้ถือเป็นข้อเสียอย่างมากเลยครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสสูงมากที่จะสามารถควบคุมโรคได้ด้วยการทานยา ไม่ต้องพึ่งการฉีดอินซูลินแล้ว หรือจากที่เคยทานยาค่าต่างๆก็ไม่ลดลงก็สามารถลดลงไปได้เป็น step ที่ หนึ่ง และ สอง ผมคิดว่าการรักษาโรคเบาหวานด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูคือความหวังของพวกเราครับ ที่คลินิกของเรารับรักษาโรคเบาหวานด้วยเวชศาสตร์ฟื้นฟูด้วยครับ หากท่านกำลังลำบากกับโรคเบาหวานสามารถปรึกษาเราได้นะครับ วันนี้ผมได้อธิบายเรื่องการใช้เวชศาสตร์ฟื้นฟูรักษาโรคเบาหวานไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาครับ